เต้ย เด็กหนุ่มน้อยสุดหล่อ เขาแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว และเขา กำลังที่จะบอกลาเธอ สา สาวใหญ่วัยสี่สิบห้าปี เธอกำลังออกมายืนรอ ส่งแฟนหนุ่มน้อยของเธอ ที่ด้านหน้าของประตูบ้านหลังน้อยของเธอ ที่มันเล็กกระทัดรัด อยู่ติดกับริมถนนใหญ่ย่านบางแค สา สาวใหญ่วัยสี่สิบห้าปี เธอยืนมองแฟนหนุ่มน้อยของเธอ ที่เธอ เพิ่งจะรู้จักกันกับเขาเมื่อไม่นานมานี้ เต้ย เด็กหนุ่มน้อยสุดหล่อ ที่เขา อายุราว ยี่สิบสอง ปี เขามีรูปร่างที่สูงใหญ่ราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ผิวสีแทน ผมสั้นทรงสกินเฮด กับรอยสัก ที่เต็มไปทั่วทั้งตัวของเขา มันทำให้เขาดูเท่ smart มาดแมน และถูกใจสาวใหญ่อย่างเธอมาก เต้ย เด็กหนุ่มน้อย เขาเพิ่งที่จะเรียนจบมาหมาดๆและเข้าทำงาน เป็นช่างกลโรงงานแห่งหนึ่ง ที่อยู่ทางภาคตะวันออก และเขา แวะมาเยี่ยมเธอ จากการที่เขาลาพักร้อนของเขา สา สาวใหญ่วัยสี่สิบห้าปี เธอค่อยๆหอมแก้มเด็กหนุ่มน้อยเบาๆแล้วกล่าวบอกลากับเขา เธอส่งยิ้มให้กับเขาอย่างหวานซึ้ง พลางคิดถึงความสุข ของทั้งคืนที่ผ่านมา ซึ่งมันเป็นคืนส่งท้าย ที่เธอกับเขา ได้มอบความสุขให้แก่กันและกัน อย่างเต็มที่ ตลอดทั้งคืน กับความหนุ่มแน่น แข็งแรง และกลัดมันของเขา บวกกับความเหงา และว้าเหว่ ของแม่ไม้ สาวใหญ่วัยสี่สิบห้าปีอย่างเธอ มันทำให้ค่ำคืนที่ผ่านมา มันเป็นค่ำคืนที่วิเศษที่สุดของเธอ จนเธอลืมไม่ลงเลยทีเดียว กับความสุข ที่เธอรู้สึกอิ่มจนจุก อยู่ตลอดทั้งคืน เต้ย เด็กหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบสอง ปี เขาค่อยๆโบกมือลาเธอ แล้วเขาก็ค่อยๆสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ของเขา ออกไปอย่างช้าๆ กับกลิ่นอายของความสุข ที่มันยังคงคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา ในเช้าของวันนี้ วันที่สดใส กับสาวใหญ่ ไม่ไม้สายเหงา สายเปลี่ยว และกับสายลมเย็นๆ ที่พัดมาบางเบา ในเช้าของวันนี้ สา สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอค่อยๆนั่งลงบนโซฟาที่นุ่ม แล้วเอนตัวลงนอน พร้อมกับหลับตาลง คิดถึงแฟนหนุ่มน้อยของเธอ ที่เขาเพิ่งจะจากเธอไป กับความคิดถึง และความหลงไหล ในความน่ารักของเด็กหนุ่มน้อย มันทำให้หัวใจ ของแม่ม่ายสาวใหญ่อย่างเธอ มันเต้นแรงขึ้นมา เป็นระยะระยะ บวกกับความคิดถึง และความสุข ที่เธอได้รับจากเขา ที่มันยังคงตราตรึง อยู่ในความรู้สึกของเธอ จนถึงในตอนนี้